หนูโคตรใหญ่เลยไซส์ใหญ่ปอตัวบักเอฟเลย เล็มเอากะพอได้อยู่ทุกคนเลยนะ ได้สำนี้ละ ว่าอย่าเอามามันเมื่อปุน้ำกะ มันล้นเมื่อละ กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดีทุกๆท่าน ที่ติดตามและกะรับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชร มื้อนี้กะ สิได้ไปหาอยู่หากินตอนเช้าไว้ละทุกคน คือคอยกะสิได้ไปหายามโมงหนูได้ พอดีว่าตอนเช้าคอยกะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ เดี๋ยวเป็นอะไรกะติดตามเฮาชมไปเบิ่งน้ำเดียวนะว่ามันสิมานหรือมีมานเสื้อโมงหนูนี่ก็ได้ ไผโหแล้วก็ต้องได้อัดยามนี้นะเข็นมีอัดกะมันมีแบบโง่เฮามายามมันกินมันต้นนะเพราะว่าโสดนี้น่ะยังมีมันต้นอยู่ มื้อนี้นี่เซอร์โมงอยู่บ้านบึงพี่น้องเอ้ย อากาศยามเช้านี่ก็โอ้ยเย็นแห้งเลยมื้อนี้นะ มือนี่จนเจ็บขี่รถมานะ ความหนาวความเย็นนะ พอดีว่าคอยกะขี่รถมาแต่บ้านพุ่นนะเพื่อจะมายามโมงนี่ก็ได้ ต้นกับพี่น้องเอ้ย ยังมีพ่อก้นอยู่นะ ยังน้อยอยู่ ดินแตะกะอุ้ย เป็นตาได้จังมิด โมงหลังแรกนี่ถือหรือมีถือนะ กะมีถือได้ มีถือก็หื้อเลย เวลาย่างนี่กะนี่ หญ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าหญ้าขี้อ้นนะ มันมักติดทรงติดเซอร์ เต็มอยู่แล้วเวลาบนไปนะ เกิดหลายขนาดใหญ่ ไทยหนูอยู่บ่มื้อนี้นี่ โมงจะเต็มมือเลยทุกคน ยังไม่ได้หนูจักโตอยู่ หนูกะณเมื่อคืนนี่ก็ควัดอยู่นี่ คือมื้อวานนี่นะค่อยมายามกับแม่จันดีได้ ก็ได้หนูไปสองโต ตัวที่สามก็เห็นตะโหมัน ตัวที่สี่ก็บีเห็นเลยลักเนี่ยมงกับลักนะ พอดีว่า มันมีหมาเข้ามานะ คอย เห็นมายามซอยนี่ว่าเสื้อถือกับมากินทุกคน ก็เลยมายาม มื้อนี้ละฮื้อเลยเพราะว่าเห็นเฮานานมายามกะมีได้คือเก้าเห็นมันถือก็ได้ เห็นหนูถือโมงทุกคนจนปะอันนี้นะ หนูโคตรใหญ่เลยไซส์ใหญ่ปอตัวบักเอฟเลย ผู้ อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ โมงอีกจนลูดมาอยู่แอวมันเลย โอ้ยฮอตอันนี้คักขนาดทุกคน หุ่นยาคักขนาดเลย เกลียวขนาด ดีแต่เซอร์มีหาดนะเอ็ดมีหาด เพราะว่าโตมันใหญ่แห้งนะ ไซส์ใหญ่เลยอันนี้ มายามมื้อวานนี่กับแม่จันดีนะ ถือไป วักไดนะวักมีตัวหนูอยู่นะ สองโตแต่ก็โตแบบกลางๆไม่ใหญ่ไปเลยแต่เมื่อนี้ได้ไซส์ใหญ่เลย โมงกะยังอยู่ สามสี่หลางนี่ละที่ท่านได้ยามนะ หลังนี้ก็เก่งขนาดนะ บอลที่เสือโมงนะ แต่ก็ยังมีถืออยู่ แถวนี้นี่มีมาตุ่มแย่นะ อันตรายนะตองแห้งก็ไม่ได้ ยันต่ำเสื้อมันตุ่มแย่กับปนั้นทุกคน มาตุ่มแย่ทั้งหมดเนี่ย เวลาลมแห้งๆนี่ ยานทสูนมาตุ่มแย่แหละ โมงแถวนี้ก็มีอยู่นะ บิทึหลังนี้ก็ได้ หลังนี้ก็ยังมีถืออยู่ทุกคน โมงกะย่างสองหลังสุดท้าย อยู่โมงเดียวอีกละทุกคน ถืออยู่บ่บุ แต่หลังนี้นี่พลาดไปแล้ว หลังนี้ก็พลาดคือเก่าทุกคน ไห้นี่คือมีคนมากองเข้าเลยทุกคน กองข้าวกองห้ำการเอากลางคืน เห็นลายกองอยู่แถวนี้นะ แต่คอยกะไม่ได้การเอาจากเธอนะ โมงจนเต็มกำ แต่ได้หนูมา ตัวเดียว แต่ก็คุ้มอยู่ตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ แต่เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่สองตัว ตัวที่สามผัด คือว้าวแหละ มากิน เหลือน้อยเดียวนึงเหลือโตมันก็ไม่ได้เอาซ้ำ และก็อีหลังนึง มีเห็นทั้งลักมีเห็นทั้งโมงเลย สงสัยบางที่ก็ น่าจะไปน้ำหมาเห็นว่าเซอร์อัน มีไปน้ำ หนูใหญ่แก้ไปก็ได้ สิได้เดินทางกลับแล้ววันนี้ ย่างไปตามนี้นี่หญ้าขี้อ้นนี่สุดยอดเลยทุกคน ติดตามทรงตามเซอร์นะ ส่วนมันต้นก็ มันต้นมีคอยอ้อไปเลยนะตอนปุนะปีนี้ปุยากขนาด มีคือปีกี้นี้นะปีกายปุง่าย ตกมาปีนี้ปุยากปุเนี่ยเลยกับมีมีเกิดนะ ก็เลยไม่ได้เสียหญ้าเอา ทางพีนะ มันก็เลยเป็นสภาพนี้นะ สภาพแถวนี้นี่พี่ตองเอ้ย แถวนี้นี่คือ พอเพิ่นไทย ถ่ายปูมันต้นนะ ลุบพี่น้องเอ้ย ลุบตั้งแต่ไม่ได้คุดเลยมันต้นก็ได้ เพราะว่ามีมันต้นเธอคุดเลยเบิ่งสภาพก็เป็นแนวนี้ล่ะ น้อยก็พาเดี๋ยวลงโรงเรียนอยู่แซวซ้ำเสา หาผักก่อนทุกคน หาผักเมื่อผัดหนูกินก่อน ผัดหนูเสื้อใบกะเพราจากบาท เพราะว่าใบกะเพรากะเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งก่อน เคยเห็นอยู่แถวทงหน้าพุ่นละ ผักกระปูเอาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ผักนี่คือพอเพิ่นเสื้อฝุ่นแบบขี้แกบพี่เลอประมาณนี้นะ ปลูกผักกินเองพี่น้องเอ้ยแถวบ้านนอกก็ได้เพิ่งมาเกาะก่อนทุกคน บางทีมันสุกเก็บมือพอได้เสื้อแก้ว เห็นมันล่นนะมีคอยล่นนะหรือว่าท่านได้สุกบ่โง่เก็บกินก้อนแล้วทุกคนนะได้มาหนึ่งนี่ก็กลับมาเอาใบกะเพรานะหกขนาดจดมีเยอะมีทุกคนนะมีแต่หญ้านะเป็นดอกเดี๋ยวสิหาเลอะเอาก่อนน่าจะได้บิลายดอกเบิงทรงเลยเลี่ยมเอากาพอได้อยู่ทุกคนเลยนะได้สำนี้ละว่าอย่าเอามะมันเมื่อปุน้ำกะมันล้นเมื่อละมีมีเม็ดมันนะเม็ดมันคูลงนี้เมื่อละใบกะเพราแถวบ้านนอกนี่หายากได้แถวบ้านคอยนี่มีหลายต้นอยู่แต่กะมันคือว้าวแล้วไม่ได้หดน้ำเอามงนี้นะอยู่แคมเทกนี้นะอันนี้คือเถงเถงพี่น้องนะถามเพื่อนเพื่อนเว้ามีอยู่อยู่เถงฮั่นไปหาเบิ้งวะก็เลยมาหาเบิ้งกะพอได้เซอร์ผัดเผ็ดหนูอยู่แล้วสิมาหาเมล็ดมันลองเบิ้งทุกคนเอาเมื่อปุอยู่เฮิร์นพูนะนะก็รู้สึกว่าน่าจะพอมีอยู่ดอกเม็ดมันที่มันยังมีล่นก็ได้ส่วนหลายแล้วมันล่นหมดเลยได้น้อยหนึ่งเม็ดมันก็ได้เดี๋ยวสิลองเมื่อปุลองเบิ้งได้บีหลายไปเลยเมล็ดมันเมื่อปุอยู่เฮิร์นทุกคนเพราะว่าอันต้นนี้นะมีคอยมีเพื่อปุนะมีมีผู้มักกินแต่คอยกะมักกินอยู่ใบกะเพรานะสิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้ พอแต่ขึ้นมาฮอดกะสิได้เฮ็ดของอยู่ของกินก็บัดนี้ ข้อยกะค้างหม้อนึงขึ้นไปเมื่อกี้นี่ หม้อนึงกับแม่จันดีเพิ่นหักกระโปรงแต่นึ่งข้าว เฮาสิมา ถอนขนหนูจุ่มน้ำร้อนเอามันจะขาวค่าขนมันจะอ้อนะ จันดีไปทั้งเลย
สบายดี จันดีกะไปไห้นำแม่เฒ่า
ไปหายละ
แม่
หาก้นมันบ่
ไปกนมัน
เออก้นมันต้น กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
ยัง
ยัง
<laughs> ข้อยหากันแล้วเว้ย
เออน้ำเดือดแล้วก็สิมาถอนขนหนูก่อนบัดนี้ลกขนหนูก่อน เมื่อกี้นี้ข้อยก็ไปจุ่มน้ำเย็นมาทุกคนเดี๋ยวสิมาถอนเบิ่งว่ามันลกง่ายหรือลกยากนะ คือจุ่มน้ำร้อนยาแล้วก็เอามาจุ่มน้ำเย็นต่ออีก อืมก็ถอนได้อยู่นะ โอเคอยู่ง่ายอยู่ ถอนหดแล้วอ้อมดแล้วก็ ขาวซ้ายอยู่นะ เดี๋ยววันนี้กสิมา จี้ให้มันแฮมก่อน ให้มันสมัด อยู่บ้านกับเสียงรบกวนก็เยอะหลายได้น้อยนึงทุกคนนะ หากินแถวบ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละ บางมื้อก็ได้กินดีได้หาได้ก็ได้ บางมื้อหาไม่ได้ก็ จำแจ้วก็มีอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวละบัดนี้เดี๋ยวสิออกไปจ้วไปโคกก่อนทุกคน มาเอาเถิดแล้วก็ยังมีอยู่ยาขี้อนก็ได้ติดตามเซอร์อยู่ เจาะแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิมาฟักก่อนพี่น้องเอ้ยฟักก่อนจะเอาไปพัดไปโคนะ ก็สิมาฟักเป็นตอนน้อยๆทุกคน ไม่ได้ตอนใหญ่นะ อันนี้โฮค่านะ ส่วนอันนี้โฮโฮซิเคอร์ ภาษาผู้ไทยนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวสิเอามาตำก่อนทุกคน เอามาตำแล้วก็ คือมันหอมนะว่าแท้กอันนี้ต้องบอกเลยว่า สูตรมีซ้ำจำมีได้นะ เธอนากับเอสอีแบบใหม่ เดี๋ยวสิมาควัดไว้ก่อน เพราะว่าครกมีหน่วยเดียว ส่วนมะขวิดกับเสื้อลายได้น้อยนึงทุกคน อันนี้คือควิดไปได้หลายเติบเลย พอนะ ตำไปแรกไปเลย ตำแรกเดี๋ยวมันสิเผ็ด <laughs> เสิร์ฟน้ำมันไปหน่อยนึงทุกคน ได้ละ เสิร์ฟพอมันมีไหม้หม้อนี่นะ หอมกระเทียมโรดแห้งกหมูทุกคน ข่าโฮซิเคอร์นี่มีมีเยอะหอมไปเลยมีขึ้นซ้ำกระเทียม ใบกะเพราก็เดี๋ยวสิมาซ้อมก่อน มีลายไปเลยทุกคน กลางมันแข็งกะละกินไม่ได้แล้วจำนี้เลย ใบกะเพราก็สีประมาณนี้แหละทุกคนนะมีคอยงามไปเลยได้ แนวตามธรรมชาติเด้ คอยกะเสื้อเบอร์พักนำ เป็นคนที่มักกินเบอร์พักคอยนะ อืมแซ่บอยู่นะ รสชาติใช้ได้เลย หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ก็แซ่บอยู่ได้ หอมใบกะเพรานะสำหรับผู้ที่มักกินดอก คอยนี่มักอยู่ได้ใบกะเพราได้ โซซีมือสู่แม่จันดีกิน
หอมเนาะ
ปกตินี่คอยนี่บิสู้เฮ็ดกินนะแต่มื้อนี้ผัดกะเพราลองเบิ่ง
อ๋อ
เฮละตอนหนึ่ง
<laughs> โอ้โห เสียดายเลย
หอมขนาดทุกคน มาทุกคนมากินข้าวน้ำเดียวบัดนี้ ของกินกะสิประมาณนี้ละตอนเช้าก็ได้ทางครอบครัวกะเพิ่นไปหาก้นมันเมื่อละ ยังแต่แม่จันดีกับคอยถ้าได้ไปเสียเลย
มามาพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำเดียว ไม่ข้าวเช้าดอกข้าวสาย
คือ มันต้นอยู่นี่นะแม่จันดีเพิ่นได้เฝ้ามันต้นเฮอแม่ เข็นมีเฝ้าผัดพวกอ่า
แม่
แบ่หลายนะแบ่หรือว่าโง่โง่ก็หลายอยู่มันมักบนโหกินมันต้นที่เฮาปั้นไว้นะ คือแถวนี้นี่ขายมันต้นแห้งได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ขายมันต้นดิบ มาทุกคนมา ผัดหนู ผัดหนูพุกหากก็เคยกินเธอทำอิฐเนี่ย
ทำมาถึงเนาะ
อะไรกลับมาหุ่งมั้ง กินกับแวะ กินกับข้าวเจ้าคือจะแซ่บนะ ผัด โอเคทุกคนหลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวะแนวอื่นก็บัดนี้ สันคลิปนี้ก็สิได้ขอทายทุกท่านเพิ่งสำนี้ก่อนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรเฮามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับท่านเลยที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆ